อ่ะเรามาต่อนะคะ <laughs> ไลน์แอปใช่ไหมคะแอป Facebook หนูก็คือคุยกับพี่ที่เขาเป็นแอดมินเขาก็ทักหนูมาตอนเช้าว่าแบบ เดี๋ยวเขาจะเชื่อมอะไรให้ก็ไม่รู้กับเพจเราอะไรเงี้ยหนูก็ส่งไปให้เขาให้เขาจัดการหนูจัดการเองไม่ได้พี่เขาเลยว่าอ่ะเอารหัสมาอะไรเงี้ยหนูก็เลยส่งรหัสไปให้เขาแล้วเขาจัดการให้หนู แล้วหนูก็เข้าของหนูใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าหนูก็คิดในใจว่า เออเราคงจะไม่โชคร้ายกับทุกแอปหรอกมั้งเพราะว่าแอปเฟซเราก็เล่นมาตั้งนานแล้วเลยอะ ปรากฏว่า เอ้ยมันไม่เป็นอย่างที่คิดเว้ย <laughs> มันไม่เป็นอย่างที่คิดว่ะค่ะมันแบบว่าอ้าวทำไมวะคะนั่นแหละหนูก็เลยมีปัญหากับแอป Facebook แล้วหนูก็หงุดหงิดมากเลยว่ะค่ะ <laughs> ไลฟ์ก็ไลฟ์ไม่ได้อุตส่าห์แต่งตัวสวยทุกคนรู้ไหมว่าเสื้อตัวนั้นน่ะหนูอ่ะเพิ่งใส่ครั้งแรกเพื่อจะมาไลฟ์ในเฟซเลยนะวะค่ะ รู้ไหมวะคะ แล้วมันก็ไลฟ์ไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าหนูไปไลฟ์ในที่อื่นแล้ว ขี้บ่นไหมคะหนูว่าหนูเป็นคนขี้บ่นเหมือนแม่นะเนี่ย <laughs> เฮ้ยง่วงแล้วเหรอไอหมา ง่วงแล้วเหรอหนูเหมือนคนเมาไหมคะ <laughs> หนูรู้สึกว่าหนู happy มากเลยค่ะแบบว่า หนูจะขำตลอดเวลาเลยอะเหมือนคนบ้าแล้ว <laughs> แต่หนูไม่ได้กินไม่ได้ดื่มนะคะ ไม่ได้ดื่มนะคะ หนูเป็นคนถ้าดื่มแล้วหนูจะง่วงนอนค่ะ เพราะว่า ปกติที่หนูกินสปาเอ้ยแบบ <laughs> แบบนั้นที่หนูเคยเล่าใช่ไหมหนูอายุต้องบอกก่อนหนูอายุ เท่าไหร่วะ64ใช่ไหมปีนี้64หนูอายุ20เฮ้ยไม่ใช่เอ้ยใช่หนูอายุ24ใช่ไหมวะคะใช่ไหมคะนี่64ใช่ไหมวะ64หนูอายุ24ใช่ไหมคะหนูอายุ24แล้วนะคะเพราะฉะนั้นหนูสามารถ คุยเรื่องอะไรแบบนี้ได้แล้วเนาะนิดนึงนะ <laughs> หนูอ่ะก็เวลาหนูแบบกินหมูกระทะกับที่บ้านใช่ไหมคะก็จะแบบว่ามีแบบ นิดนึงแต่ว่าเป็น แบบว่าเป็นไม่ใช่เป็นอ่ะไม่ได้เบียร์ไม่ได้เป็นคนไม่กินเบียร์เป็นคนไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากินเป็นพวกแบบ สปายอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบน้ำที่เบาๆแต่ว่าก็มีแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะลองแบบว่ารู้สึกว่าอยากมีความรู้สึกว่าอยากเมาค่ะ ว่าอยากรู้ว่าถ้าตัวเองเมาจะรู้สึกยังไงอ่ะหนูไม่รู้ว่าถ้าหนูพูดเรื่องนี้จะเป็นไรไหมแต่ว่าคงไม่เป็นไรหรอกหนูอายุ24แล้วนะคะ <laughs> นั่นแหละหนูก็อยากลองเมาสักครั้งแล้วเราอยู่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่อะไรเงี้ย แล้วมันไม่อันตรายอยู่แล้วใช่ไหมก็อยากลองก็กินกินกินอะ แล้วพอกินแล้วปรากฏว่าง่วงนอน <laughs> ไม่เมาแบบว่าไม่แบบว่าเอ๊ะแต่ว่าหนูง่วงนอนค่ะทุกคน หนูแบบว่าง่วง พ่อก็เลยบอกว่าเป็นคนแบบว่าพอเริ่มแบบ กึ่มๆแล้วเป็นคนง่วงแล้วเนี่ยห้ามไปกินแบบว่าที่ที่แบบว่าไม่มีผู้ใหญ่เลยนะอะไรเงี้ย นั่นแหละ ค่ะ แต่ว่าก็ยัง อยากแบบว่า อยากแบบอยากลองเมาแบบมากๆอะแต่ก็ไม่เคยหรืออาจจะเพราะว่าที่กินอะ มันไม่ใช่ รุนแรงมันก็เลยคงไม่นี่ ทำไมอะคะพี่มี ทิชชู่อยู่ในมือมันไม่ใช่ของกินนะคะมันไม่ใช่ของกินนะคะเมจิ ฮึ ฮึอายายะอายายดูทุกคนดู เออมานี่โอ๊ยโอ๊ยเมจิมานี่เมจิมานี่จิจินี่นี่ดูจิดูดู นี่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 มาอวดโฉมหน้าสวยๆให้พี่ๆเขาดูหน่อยสิ อวดโฉมหน้าสวยๆให้พี่ๆดูหน่อยสวัสดีค่ะ <laughs> เราเนี่ยมันขี้ดื้อ มันเป็นขี้ดื้อ ขี้ดื้อเหมือนใครเนี่ยขี้ดื้อเหมือนแม่เพราะว่าแม่เลี้ยง
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด